สวัสดี Merry Christmas เพื่อนพ้องพี่น้องทุกท่านที่นับถือศาสนาคริสต์ ขอให้มีความสุข ขอให้เป็นวันที่ดีนับตั้งแต่นี้ตลอดไป สำหรับพี่น้องศาสนาพุทธ ก็ขอให้ได้รับบารมีในปีใหม่นี้ เฮงเฮงรวยรวยทุกท่าน ลุงทองก้อน ขอถามท่านหน่อย ถ้าลุงจะทำซิงเกิลเพลง มีใครจะกดไลค์กดแชร์ให้ลุงบ้างไหม ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ ลุงคิดว่า ปีนี้ลุงจะทำซิงเกิลสไตล์ใหม่ ที่ไม่มีใครทำในประเทศไทย เวรแท้ๆ ประเดี๋ยวเหอะ